เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ วันอังคาร ที่ 8 กรกฎาคม 2568 อาตมาภาพพระครูสุตเจติยานุรักษ์ผู้ช่วยเจ้าวาดพระธาตุพนมพร้อมพระภิกษุสามเณรคณะบุญญาเขตสามัคคีวัดพระธาตุพนมได้มีโอกาสต้อนรับศรัทธาสาธุชนทั้งหลายจังหวัดไหนนะ
สมุทรปราการค่ะ
จากจังหวัดสมุทรปราการมีคุณโยมพี่ขวัญใจเกตงามเดือนเมษามาเป็นเจ้าภาพถวายพระหารเพลไปแล้วได้ทราบข่าวว่าวันที่
พี่ขวัญใจเกตงาม
9 เป็นวันครบรอบพระครู ยุ่งยากขนาดไหนก็มาอีกแล้วเพราะว่าใกล้จะเข้าพรรษา มีเทียนมีพระห่มพระธาตุมีพระอาบน้ำฝนแล้วก็
พี่เอากล้องพี่ให้พระถ่ายให้ก็ได้ค่ะเพราะพี่ต้องไลฟ์สด
น้ำอ้อยน้ำดื่มมาด้วย
รบกวนหน่อยค่ะ
จึงถือโอกาสบอกกล่าวให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมสาธุและอนุโมทนากับเจ้าภาพเจ้าศรัทธาในวันนี้โดยพร้อมเพรียงกันเอานิ่งไว้ลูกพี่เก็บภาพชัดๆว่าตาม
เครื่องนี้ค่ะ ท่านถ่ายให้หน่อยค่ะกล้องพี่เขา ฝากหน่อยได้ไหมคะ
อิมินาสการเรนะ
อิมินา สกาเร
พุทธังปูเชมะ
พุทธังปูเช
อิมินาสการเรนะ
อิมินา สกา
ธัมมังปูเชมะ
ธัมมังปูเช
อิมินาสการเรนะ
อิมินา สกา
สังฆังปูเชมะ
สังฆังปูเช
ไหว้พระพร้อมกันอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิกล่าวนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะต่อไปจะนำไหว้เจดีย์พระธาตุพนมเพื่อบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้รับรู้รับทราบในการประกอบพิธีอันเป็นมงคลในวันนี้ ปุริมายะ ทักขินายะ ปัจฉิมายะ อุตรายะ เขทิมายะ อุปริมายะ ทิสายะ กาปนะ กิริสมิงปะพะเต มหากัสสเปนะ ถาปิตังพุทธอุรังคาถาตุงศิรสานามามิ สุวรรณ รัชตังรัตนังปณีตังพุทธอุรังคเจติยังอหังวันทามิ สัพพทา ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
เทวบุตรเทวดา
เทวบุตรเทวดา
ที่พิทักษ์รักษา
ที่พิทักษ์รักษา
เจดีย์พระธาตุพนม
เจดีย์พระธาตุ
เจ้าเรือนสามพระองค์
เจ้าเรือนสาม
เจ้าราชครูหลวง
เจ้าราชครูหลวง
โพนสเมก
โพนสเมก
บุรพาจารย์
บุรพาจารย์
วัดพระธาตุพนม
วัดพระธาตุ
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิ
เจ้าแม่ธรณี
พระแม่
พญาสัตตนาคา
พญาสัตต
พญานาคทั้งเจ็ด
พญานาค
ที่ดูแลรักษา
ที่ดูแล
ปกปักรักษา
ปกปักรักษา
เจดีย์พระธาตุพนม
เจดีย์พระ
พญามุจลิน
พญา
ที่ดูแลรักษา
ที่ดูแล
สระพังทองสระโบราณวัดพระธาตุพนม
วัดพระ
พระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณี
พระภูมิ พระแม่
ที่ดูแลรักษา
ที่ดูแล
อาณาบริเวณ
อาณา
คณะบุญยเขต
คณะบุญญ
สามัคคี
สามัคคี
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
จงรับรู้รับทราบ
จงรับรู้รับทราบ
วันนี้
วันนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เชิญคุณโยมบอกชื่อเลยครับ ซึ่งเป็นพุทธศาสนิกชน
ซึ่งเป็นพระพุทธศาสนิกชน
เป็นลูกเป็นหลาน
เป็นลูก
เป็นลูกพึ่งลูกเทียม
เป็นลูกพึ่งลูก
พระบรมธาตุ
พระบรม
ได้มีโอกาส
ได้มี
มีเวลา มากราบมาไหว้เจดีย์พระธาตุพนม
มากราบ เจดีย์
เพื่อขอศีลขอพร
ขอศีลขอพร
ก่อนวันสำคัญ
ก่อนวันสำคัญ
ในทางพระพุทธศาสนา
ในทางพระพุทธ
ที่จะมาถึงวันอาสาฬหบูชา
วันอาสาฬห
วันเข้าพรรษา
วันเข้าพรรษา
และมีศรัทธา
และมี
ถวายเทียนพรรษา
ถวายเทียน
ผ้าห่มพระธาตุผ้าอาบน้ำฝน และทนุบำรุงพระพุทธศาสนา จึงถือโอกาสบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้รับรู้รับทราบและมาอำนวยอวยชัย
และมาอำนวยอวย
ประทานพร
ประทานพร
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ข้าพเจ้า
จงอยู่เย็นเป็นสุข ปราศจาก ทุกโศกโรคเวรภัย
ปราศจาก โศกโรคเวรภัยทั้งหลายทั้งปวง
ทั้งหลายทั้งปวง อันตรายใดๆ
อันตรายใดๆ
ก็อย่าได้มากล้ำกาย
อย่าได้มาก้ำกาย
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ขึ้นชื่อว่า
ขึ้นชื่อว่า
ยากจนเข็ญใจ
ยากจนเข็ญใจ
ได้ทรัพย์อปัญญา
ได้ทรัพย์อปัญญา
ขออย่าได้เกิด
ขออย่าได้เกิดอย่าได้มี
อย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ในการทุกเมื่อ
ในการทุกเมื่อ
มีแต่กัลยาณมิตร
มีแต่กัลยาณมิตร
คิดดีทำดี
คิดดีทำดี
จะได้ช่วยปกป้อง
จะได้ช่วยปกป้อง
เชิดชูบูชา
เชิดชูบูชา
วัดวาพระศาสนา
วัด
พระพุทธศาสนาให้เจริญ
พุทธศาสนา ให้เจริญ
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ยะเคพันเต
ยะเคพันเต
สังโฆ
สังโฆ
ปฏิทานาโต
อธิธานาตุ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
อิมังวัฏถัง
อิมังวัฏถัง
สัปปริวารัง
สัปปะริวารัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูชนถายะ
ปูชนะถายะ
สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
นิยาเทมะ
มยาเทวะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
อายัง
อายัง
อิมินา
อิมินา
วัฏเถนะ
วัฏเถนะ
พุทธัสสะบูชา
พุทธัสสะบูชา
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิโต
มาตาปิตุ
อาทีนันจะ
อาทีนันจะ
ปิยชนานัง
ปิยชนานาง
ทีครตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สังวัตตุ
สังวัตตุ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้น้อมนำมาแล้ว
ได้น้อมนำ
ซึ่งผ้าผืนนี้พร้อมกับของที่เป็นบริวาร
ซึ่งผ้า ของที่ของเป็น
ขอน้อมถวายแก่
ขอน้อม
พระสงฆ์
แก่พระสงฆ์
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ขอการบูชา
ขอการบูชา
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
ด้วยผ้าผืนนี้
ด้วยผ้าผืนนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุข
เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
มีบิดามารดา
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
เป็นต้นด้วย อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มายังพันเต
ทีปะ
ทีปะ
ทูปานิ
ปานิ
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ทีปะทูปานิ
อิปะทุปานิ
จ ตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหา
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีครตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิต กายะ
สุขายะ
สุขายะ
ภันเต
ภันเต
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ได้กล่าวนามไปแล้ว
ที่ได้กล่าวนาม
ได้น้อมนำมาแล้ว
ได้น้อมนำมาแล้ว
ซึ่งเทียนพรรษา
ซึ่งเทียนจำพรรษา
พร้อมจตุปัจจัย
พร้อมจตุปัจ
ขอน้อมถวายเทียนพรรษา
ขอน้อมถวายเทียนพรรษา
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ที่อยู่จำพรรษา
ที่อยู่จำพรรษาณอาราม
ณอาราม วัดพระธาตุพนม
วัดพระธาตุพนม
ถ้วนไตรมาส
ร่วนไตรมาส
ตลอด3 เดือน
ตลอด3 เดือน
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับเพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์ และความสุข
และความสุข
ความเจริญแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเนื่องในโอกาส
เนื่องในโอกาส วันนี้เป็นมงคลอย่างยิ่ง
วันนี้ เป็นมงคลอย่างยิ่ง
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้ง
ได้มีโอกาส
ได้
มีเวลา
มีเวลา
มากราบมาไหว้เจดีย์พระธาตุพนมเพื่อขอศีลขอพร
มากราบ เจดีย์พระธาตุพนม เพื่อขอศีลขอพร
ขอความเป็นสิริมงคล
ขอความเป็นสิริ
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
จงมาปกปักรักษา
จงมาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง
ปกป้องคุ้มครอง ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงมีแต่ความสุข
จงมีแต่ความสุขความเจริญ
ความเจริญเจริญในหน้าที่การงาน
เจริญในหน้าที่การงาน
ในการประกอบสัมมาอาชีพ
ในการประกอบสัมมาอาชีพ
มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง
มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง
อายุมั่นขวัญยืนเจริญรุ่งเรือง
อายุมั่นขวัญยืนเจริญรุ่งเรือง
ในธรรมะคำสั่งสอน
ในธรรมะคำสั่งสอน
ขององค์สมเด็จ
ขององค์สมเด็จ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
ด้วยพระองค์เอง
ด้วยพระองค์เอง
อีกประการหนึ่ง
อีกประการหนึ่ง
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศ
ขออุทิศ
ส่วนบุญ
ส่วนบุญ
ส่วนกุศล
ส่วนกุศล
ที่ได้กระทำในวันนี้
ที่ได้กระทำในวันนี้
และในขณะนี้
และในขณะนี้
ไปถึงผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ไปถึงผู้มีพระคุณทั้งหลายปิยชนทั้งหลาย
ปิยชนทั้งหลาย บรรพบุรุษ ของข้าพเจ้า
บรรพบุรุษ ของข้าพเจ้า
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวร
ตลอดถึง เจ้ากรรมนายเวร
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ทีนี้มีไหมญาติพี่น้องเราที่ล่วงลับไปถ้ามีก็เอ่ยชื่อเอ่ยนามว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้นำข่าวสารไปบอกไปข่าวญาติพี่น้องที่กล่าวนามมาแล้วนั้นมารับอนุโมทนาบุญด้วยในขณะเดียวกันพวกเราทั้งหลายก็ขอให้ตั้งจิตตั้งใจเป็นสมาธิก็เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ด้วยล่ะจ้าเชิญจ้า เชิญคุณโยมว่าตามหากท่านที่กล่าวนามมาแล้วนั้น ไม่สามารถที่จะทราบได้ ขอเดชอำนาจ
ขอเดชอำนาจ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก
ใน
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่มีหูแก้วตาทิพย์ มีฤทธาศักดาเดช
มีฤทธา
เทวบุตรเทวดา
เทวบุตรเทวดา
ที่เฝ้าพิทักษ์รักษา
ที่เฝ้าพิทักษ์รักษา
เจดีย์พระธาตุพนม
เจดีย์พระธาตุพนม
จงนำ ข่าวสาร การกุศลไปบอกข่าว ให้ญาติพี่น้องทั้งหลาย ของข้าพเจ้าที่ล่วงลับไปแล้วที่กล่าวนามไปแล้ว ให้มารับอนุโมทนา ซึ่งบุญกุศลผลทาน ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ตั้งใจอุทิศให้ ในขณะนี้หากตกทุกข์ได้ยาก ลำบากเข็ญใจ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขแล้วขอให้มีความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไป สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีฆาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
สุขีอัตานังอริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ
จงมีความสุขกายสุขใจ
รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐาน
ตั้งสัจจะอธิษฐาน
อ้างอิงเอา บุญกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้กระทำบำเพ็ญมาแล้ว
ได้กระทำบำเพ็ญ
ในอดีตที่ผ่านมา
ในอดีตที่
และกำลังบำเพ็ญกุศลอยู่
และกำลังบำเพ็ญกุศลอยู่
ในขณะนี้
ในขณะนี้
มีถวายพระห่มพระธาตุ
มีถวายผ้าห่มพระธาตุ
แสงสว่าง
แสงสว่าง
นำทางชีวิต
นำทาง
ผ้าอาบน้ำฝนถวายจตุปัจจัยเพื่อทนุบำรุงพระพุทธศาสนาบูรณะปฏิสังขรณ์เจดีย์พระธาตุพนม ค่าน้ำค่าไฟ ค่าภัตตาหารเช้าเพล ชำระหนี้สงฆ์และทุนการศึกษา ของพระภิกษุสามเณร วัดพระธาตุพนมในวันนี้จงเป็นพลวปัจจัย
จงเป็นพลว
เป็นอุปนิสัยตามส่ง
เป็นอุปนิสัย
ให้เกิดสติปัญญาญาณ
ให้เกิดสติปัญญาญาณ
ทั้งในชาตินี้และชาติหน้าตลอดชาติอย่างยิ่ง
ตลอดชาติ
ได้แก่ความพ้นทุกข์
ได้แก่ความพ้น
คือพระนิพพาน
คือพระนิพพาน
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีศรัทธา
มีศรัทธา
จะนำพระห่มพระธาตุ
จะนำผ้าห่ม
ที่ประกอบพิธีเสร็จแล้ว เวียนประทักษิณทักษิณาวัตรรอบเจดีย์พระธาตุพนมสามรอบเพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชาสังฆบูชาขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงมาดลบันดาลประทานพรให้ข้าพเจ้าทั้งหลายที่กล่าวนามไปแล้วพร้อมครอบครัวญาติพี่น้องวงศาคณาญาติ ตระกูลวงวานสายบุญสายกุศล กัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนของข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุข ความเจริญหายทุกข์หายโศก หายโรคหายภัยหายพยาธิโรคา เคราะห์เข็นเวรภัย หายไปทันทีเคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปี เคราะห์วันขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์ปีขอให้หาย หายลับดับไป มีโชคมีชัยได้ดังปรารถนา สมปรารถนาที่ปรารถนาไว้แล้ว ไม่เหลือวิสัยมนุษย์ปุถุชน จะพึงได้จะพึงมีขอให้สำเร็จ ในเร็ววันจากพันทันด่วนจะได้มีโอกาสทนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเถิดสาธุ อาเสภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ เอวเมสุตังเอกังสมายังภะคะวาภารจิยังวิหารติอิสิปตเนมิกตายตตระโคภะคะวาปัญจวัคคียภิกขุอมันเตสิทเวเมภิกขเวอันตวาปฏิเตนะนาเสวิตาภโยจยังกาเมสุกามาสุขันลิกานุโยโกหิโนกัมโมปุตุชานิโกอนาริโยอนาตสันนิโตโยจยังอัตตกิลมัทานุโยโกตุโกอนาริโยอนาตสันนิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปกัมมมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกาลานิยานะการานิอุปสมายะอภินิยสัมโพธายานิปานายสังวัตติกตมาจาสภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกาลานิยานะการานิอุปสมายะอภินิยสัมโพธายานิปานายสังวัตติอายังโคสภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกาลานิยานะการานิอุปสมายะอภินิยสัมโพธายานิปานายสังวัตติอิทังโคปนาภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขังจราปิทุกขังมรณังปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสปิทุกขาอภิยหิสัมปโยโกตุโกปิหิวิปโยโกตุโกยังปิชานาลาปฏิตัมปิทุกังสังกิเตนะปัจจุปาทนาคันตทุกขาอิทังโกปนาภิกขเวทุกขสมุทัยริยสัจจังยังตัณหาปโรภวิกานาทิราคสกตาตัตระตัตระวินันตินิเสยตังกรรมตนะภวตนาวิภวตนะอิทังโกปนาภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาริยสัจจังอาย วะอริยติโอมโกเสยติตังสมาธิติสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิตังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพรุสุเตสุตัมเมตุจักขุงอุตปาติญาณังอุตปาติปัญญาอุตปาติวิชาอุตปาติอโลโกอุตปาติตังโกปติตังทุกขังอริยสัจจังปริญญายติเมปริญญาเตเมภิกขเวปุเพรุสุเตสุตัมเมตุจักขุงอุตปาติญาณังอุตปาติปัญญาอุตปาติวิชาอุตปาติอโลโกอุตปาติตังโกปนิตังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตปติเมปะเหนติเมภิกขเวปุเพ อรนุสุเตสุตัมเมตุจักขุงอุตปาติญาณังอุตปาติปัญญาอุตปาติวิชาอุตปาติอโลโกอุตปาติอิตังทุกขนิโรธอริยสัจจติเมภิกขเวปุเพรุสุเตสุตัมเมตุจักขุงอุตปาติญาณังอุตปาติปัญญาอุตปาติวิชาอุตปาติอโลโกอุตปาติตังโกปริตังทุกขนิโรธอริยสัจจังชาจิกตปติเมชาจิกตติเมภิกขเวปุเพรุสุเตสุตัมเมตุจักขุงอุตปาติญาณังอุตปาติปัญญาอุตปาติวิชาอุตปาติอโลโกอุตปาติอิตังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาริยสัจจติเมภิกขเวปุเพรุสุเตสุตัมเมตุจักขุงอุตปาติญาณังอุตปาติปัญญาอุตปาติวิชาอุตปาติอโลโกอุตปาติตังโกปริตังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาริยสัจจังภาเวตปันติเมภาวิตันติเมภิกขเวปุเพ อารนุสุเตสุตาเมสุจักขุงอุตปาติญาณังอุตปาติปัญญาอุตปาติวิชาอุตปาติอโลโกอุตปาติ ยาวากีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตังทวัตสักระเกถาพุตังยานตัสนังนัสสุวิสุตังโหสิเนวตวหังภิกขเวสเทวะเกโรเกสมารเกสพระมกิยาปจายสเทวมรสยาอุตรังสัมมาสัมโพธิวิสัมปโตปัญจันตสิงยโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตังทวัตสักระเกถาพุตังยานตัสนังสุวิสุตังโหสิอัตถภิกขเวสเทวะเกโรเกสมารเกสพระมเกสสัพพระยปจายสเทวมรสยานุตรังสัมมาสัมโพธิวิสัมปโตปัญจันตสิงญาณัญจะปนเมทัสนังอุตปติอกุปเมวิโมติอายมติมาชาตินติธานิปุณพโวติอิธรรมโวจะภควะอัตมนาปัญจวัคคียภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมิงจัปปนาวาอิกรสิงพัญญมณิสมันโตโกนายสวีระจังวิตาวรังธรรมจักขุอุตปติยังกินจิสมุติยกมังสัพพตังนิโรธตามันติปวัติเตจะภควตาธรรมจักเกภูมเทวาสาธรรมโนสยตภควตาปริยังอิสิปตเนมิกตายันตระธรรมจักกังปวัติตังอวติตวัติยังสมณินวะพระมณินวะเทเวนวะมารินวะพระมุนาวะเกนะจิวาโรกัสเมนติ ภูมิมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมาริกาเทวาสัตมโนสาสุจาตุมาริกานังเทวานังสัทธังสุตวาทาวติงสาเทวาสัตมโนสาสุตวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัตมโนสาสุยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัตมโนสาสุตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวาปริณมิตวสวัติเทวาสัตมโนสาสุปริณมิตวสวัตินังเทวานังสัทธังสุตวาพระมกยิกาเทวาสัตมโนสาสุพระมกยิกานังเทวานังสัทธังสุตวาพระมปริยชาเทวาสัตมโนสาสุพระมปริยชานังเทวานังสัทธังสุตวาพระมปริหิตาเทวาสัตมโนสาสุพระมปริตานังเทวานังสัทธังสุตวามหาพรหมาเทวาสัตมโนสาสุมหาพรหมานังเทวานังสัทธังสุตวาปริตตปาปริตตปานังเทวานังสัทธังสุตวาอปมานาภาอปมานาภานังเทวานังสัทธังสุตวาอภัสราภัสราเทวานังสัทธังสุตวาปริตตสุภาปริตตสุภานังเทวานังสัทธังสุตวาอปมาณสุภาปริตตสุภานังเทวานังสัทธังสุตวาสุปกิรกาเทวาสัตมโนสาสุสุ กิรกานังเทวานังสาตังสุตวาสัญญีสตาเทวาสัตมนุสารสัญญีสตานังเทวานังสาตังสุตวาเวหปลาเทวาสาธมโนสวิหรนังเทวานังสาตังสุตวาอวิหาเทวาสาธมโนสาสุอวิหานังเทวานังสาตังสุตวาอัตปาเทวาสาธมโนสาเวสุอัตปานังเทวานังสาตังสุตวาสุตสาเทวาสาธมโนสาสุตสานังเทวานังสาตังสุตวาสุตสีเทวาสาธมโนสาสุตสีนังเทวานังสาตังสุตวาอกริตกาเทวาสาธมโนสาเวสุเอตัมภควตาปรติยังอิสิปตเนมิกตาเยนุตรังธรรมจักกังวติตังอปติวติยังสมณเนนวาพระมเนวาเทเวนวามาเรนวาพระมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ อิติหเตนะคเนนะเตนะโมโหเตนะยวะพระมุโลกาสโตอาภุกาเจอายัญจตาสสหสีโลกธาตุสังกัปปิสัมภกัสัมภเวติอปมาโนจะโอลาโรโอภาสโรเกปัตุโรโหสิอติกเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโคปะกวะอุตานังอุตาเนสิอัญญาสิวัตโภกนันโยอัญญาสิวัตโภกนันโยติ อิติหิทังเยสมโตโกนัญญาสาอัญญาโกนัญโยตเววนามังอโหสิติ ว่าตามนอนนานงานน้อย ใช้บ่อยเงินหมด เงินมีหน้าสด เงินหมดก็หน้าแห้ง ไม่แห้งง่ายๆหรอก ตั้งใจมาทำบุญขนาดนี้ สถานที่ทำบุญก็ศักดิ์สิทธิ์ มีพระบรมธาตุพนม เป็นสักขีพยาน ในการทำคุณงามความดี มีพระบรมธาตุพนม เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เห็นเป็นบุญตา ได้เจรจาเป็นบุญปาก ได้ปฏิบัติอุปถากเป็นบุญใจ มีพระครูสุตะ เจติยานุรักษ์พระครูสง่าผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมพร้อมพระภิกษุสามเณรคณะบุญยเขต สามัคคีวัดพระธาตุพนมพระครูเป็นตัวแทนรับน้ำดื่มผ้าห่มพระธาตุเทียนพรรษา จตุปัจจัยในวันนี้ได้มีเมตตาเจริญพุทธมนต์สวดธรรมจักร กัปปวัตนสูตรท่านนำกล่าวนำถวายรูปเดียวเจริญพุทธมนต์รูปเดียวไม่ติดไม่ขัดตั้งแต่ต้นจนจบ กล่าวนัวสวดนัวเหลือเกิน เสกตัวให้ศักดิ์สิทธิ์เสกจิตให้มีกุศลเสกดีใส่ตนเสกมงคลใส่ตัวทำใจให้สะอาดเวลาเช้าทำใจให้ขาวเวลาเพลทำใจให้เย็นเวลาค่ำทำใจให้ชุ่มฉ่ำเวลากลางคืนทำใจให้สดชื่นเวลารุ่งอรุณวัดจะดี มีหลักฐานเพราะบ้านช่วยบ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัยบ้านกับวัดผลัดกันช่วยก็อวยชัยถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทางอันแมวดีหมาดีมีคนรักเฝ้าฟูมฟักเลี้ยงไว้ในเคหาเป็นคนดีย่อมไม่จนคนเมตตามันอุตส่าห์สร้างดีไว้ให้คนปอง โอ้ แบบนี้แหละพ่อครูแตะแบบนี้แหละพ่อครูแตะแหละพ่อครูแตะแหละ อาสาธุ ได้ลมจะพัดเงินหายเสีย
นี่แหละถึงหมดแล้วค่ะพี่
ได้แล้ว เตรียมกรวดน้ำพี่กรวดน้ำที่ต้อง หลวงพี่เกณฑ์ วาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะยิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาอิมินาปุญญกรรมเมนะอุปัชฌายะปุนุตตราอาจาริโยปการาจมาตาปิตาจยาตกาปิยามามังสุริโยจันทิมาราชาพุทธวันตานาราปิจพระมมาลาจอินทาจตุโลกปาลาจเทวตายโมเมตามโนสัจจมาจตาเวริกาปิจสพเพสัตตาสุเกโหนตุปุญญานิปกตานิเมสุขังจติเวทังเทตุกิปังปะเปตโวมาตังอิมินาปุญญกัมเมนะอิมินาอุติเสนะจกิปังหังสุระเพเจวตานุปาทาหาเจตานังเยสันตาเนหินาธัมมายาวานิพานาโตมามังนาสันตุสัพพทาเยวะยัสสะชาโตภเวภเวโอจุจิตังสติปัญญาสันเลโกวิริยาปินามาลาลาปัตทุโนกสังกตนจวิริเยสุเมพุทธาติปาวโรนาโตธัมโมนาโตวโรตโมนาโตปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโตตโรมะมังเตโสตมะนุภาเวนามาโรกาสังลพันตุมาตัสสะปุญญานุภาเวนะมาโรกาสังลพันตุมาอาคโตเวปัสสนานังอาคังธัมมังวิชานาตังอาเคภูเตปัสสนานังทักขิเนเยอนุตตเรอาเคธัมเมปัสสนานังวีราภูปัสสเมสุเขอาเคสังเกปัสสนานังปุญญังเขเตอนุตตเรอาคาสมิงทานังทัตตังอาคังปุญญังปวัตติอาคังอายุจวันโนจายาโสกิติสุขังพลังอาคาสทาตาเมทาวิอาคาธรรมาสมัยโตเทวปุตโตมานุโสวะอาคาปโตปโมตติติสาอัตระทาสุขิตาวิรุฬหะพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหหิสหสเพ นิยาติวิพุทโธสัพพัญญุตยาโนธัมโมโลกุตตโรวโลนาวาสังโฆมัคคปะระโตอิเจตังรัตนตยังเอเตสัมมานุภาเวนะสัพพันตรายาวินาสันตุสัพพทาเอเตสัญจานุภาเวนะสัพพทุกขาสัพพพยาสัพพโรคาสัพพศัตรูวินาสันตุสัพพทาอายุโทปะละโทติโรวันนาโตปฏิปานาโตสุขัสสตตาเปตาวิสุขังโสอติกาจติอายุทัตตวะพลังวันนังสุขังจะปฏิปานาโตติกายุยัสสวะโหติยตายตุปปจติติววตุสัพพมังคลังรักตุสัพพเทวตาสัพพพุทธาสัพพธรรมาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติววันตุเตเดชอำนาจพระธาตุพระธรรมจงมาปกปักรักษาเทวดาคุ้มครองให้มีแต่ความสุขความเจริญเจริญในหน้าที่การงานในการประกอบสัมมาอาชีพมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงไปไหนมาไหนก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตลอดการเดินทางและตลอดไปด้วยเถิด ได้เก็บภาพชัดๆ